นะครับ อันนี้ลูกค้าส่งเครื่องมาขายนะครับ อันนี้มาจากอ่า เนี่ยนะครับ ร้อยเอ็ดมั้งครับตัวนี้ ก็มามาจากร้อยเอ็ดนะครับ ส่งมาเมื่อวานนะครับ ถึงวันนี้ครับ ก็จะแกะเลยครับ แกะเช็คเลยนะครับ ท่านไหนที่จะขายก็ ส่งส่งมาได้เลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมยังรับซื้ออยู่เรื่อยๆนะครับ แต่ราคาแต่แต่ละรุ่นมันจะไม่เหมือนกันนะครับ สภาพหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ แจ้งมาได้นะครับ ทักแชท inbox มาได้ครับ ครับ ส่งมาถึง ผมก็เช็คเครื่อง แล้วก็ จะทำการโอนตังให้ลูกค้านะครับ จะไม่มีการโอนเงินให้ก่อนนะครับ เพราะว่า เอ่อตัวผมต้องเช็คเครื่องก่อนนะครับ ว่าเครื่องมันมันสมบูรณ์อะไรหรือเปล่า ส่วนเคเครดิตหรือว่าประวัติอะไรอย่างเงี้ยครับ ลูกค้าเช็คได้เลยนะครับ เช็คหน้าเพจได้เลยนะครับ ประวัติเครดิตมีเยอะครับ รีวิวจากลูกค้าที่ส่งมาส่งมาขายก็มีเยอะครับ ไม่ต้องกลัวว่าลูกค้า จะไม่ได้ตังค์นะครับ บางท่านทักผมมาอยากขายอย่างเงี้ยครับ แต่ไม่ไม่กล้าส่งให้ผมมัดจำตังไว้อย่างเงี้ยครับ มัน ผมไม่สามารถที่จะเช็คเครดิตลูกค้าได้นะครับ อันนี้ลูกค้าต้องเข้าใจนะครับ แต่ลูกค้าสามารถที่จะเช็คเครดิตของผมได้นะครับ เพราะว่าผมเป็นเป็นพ่อค้าผมเป็นคนขายครับ ขายออนไลน์ เป็นเจ้าของเพจนะครับ ลูกค้าสามารถเช็คผมได้ แต่ส่วนลูกค้าจะให้ผมมัดจำอย่างเงี้ย ผมไม่สามารถที่จะเช็คลูกค้าได้เลย เพราะว่าลูกค้าไม่มีประวัติในการ ในการขายออนไลน์ครับ นะ ครับผมก็จะเช็คเครื่องประมาณนี้นะครับ ตามสภาพที่ลูกค้าแจ้งมา ว่า มีรอยตรงไหนไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าไม่มีผมก็จะทำการโอนเงินทันทีนะครับ โอเคครับ